อยากแบ่งปันในหัวข้อที่สำคัญเลยนะฮะแล้วก็ทำให้เราเห็นรายละเอียดของพระวจนะในตอนหนึ่งนะครับในเรื่องของการว่าอปอลโลข้าพเจ้าปลูกอปอลโลรดน้ำนะครับหรือว่าแปลว่าเรียกว่าหน้าที่ในพระวรกายอยากแบ่งปันในหนึ่งโครินธ์บทที่สามข้อที่หกข้อที่เจ็ดนะครับพระคัมภีร์บอกว่า ข้าพเจ้าได้ปลูกนะครับแล้วก็อปอลโลรดน้ำนะครับแต่พระเจ้าทรงทำให้โตนะครับเพราะว่าคนที่ปลูกและรดน้ำนั้นไม่สำคัญอะไรแต่พระเจ้าผู้ทรงโปรดให้เติบโตนี่นะครับต่างหากที่สำคัญนะครับจริงๆเนี่ยพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ย สิ่งที่เปาโลกับอปอลโลทำคือหน้าที่เดียวกันเป็นใครรู้ไหมฮะเป็นศิษยาภิบาลประจำโครินธ์ สองคนได้เป็นศิษยาภิบาลเหมือนกันแต่พระคัมภีร์บอกว่าเปาโลไม่ได้ทำหน้าที่รดน้ำเปาโลทำหน้าที่ปลูกแต่ว่าอปอลโลรดน้ำครับพี่น้องเห็นไหมตำแหน่งเดียวกันรับใช้เหมือนกันแต่ทำคนละบทบาท นะครับพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยทำให้เราเห็นหมายว่าสองคนเนี่ยพี่น้องตอนนี้เป็นเรื่องน่าสนใจมากก็คือว่าสองคนเนี่ยทำหน้าที่เดียวกันคือเป็นศิษยาภิบาลนะครับแต่พระคัมภีร์เนี่ยบอกชัดเจนเลยบอกว่าข้าพเจ้าปลูกอปอลโลรดน้ำคนละหน้าที่กันเลยนะฮะหมายว่าพระเจ้าเนี่ยนะครับจำเป็นจะต้องเตรียมคนแต่ละคนให้พร้อมในการรับใช้ไม่เหมือนกันผมเองเป็น christian ปีนี้มาก็น่าจะสองห้าสามแปดปีนี้สองพันห้าร้อยหกสิบเท่าไหร่นะฮะโหหกห้าแล้วฮะผมก็เชื่อพระเจ้ายี่สิบเจ็ดปีแล้วนะครับอาจจะดูหน้าแล้วอาจจะเอ้ยใช่เหรออะไรอย่างเงี้ยนะฮะดู พูดชมตัวเองฮะชมตัวเองก็ดีนะฮะผมตอนเชื่อพระเจ้าแรกๆเนี่ยนะครับผมเชื่อที่วิศวะที่จุฬานะครับผมมีพี่เลี้ยงคนหนึ่งนี่นะครับที่มาดูแลชีวิตผมเนี่ยนะครับเป็นคนสอนพระวจนะพระเจ้าดีมากดีที่สุดคนหนึ่งเท่าที่ผมเคยเรียนมาเลยในชีวิตเลยนะครับสอนพระวจนะได้ลึกซึ้งมีความน่าสนใจเล่าถึง background นะครับแล้วก็สอนสนุกมากนะครับหลายคนเอาเทปมาอัดสมัยนั้นไม่มี เอ็ม พี สาม ไม่มีมือถืออัดนะครับก็เอาเอาไปอัดเทปของพี่เขาเลยนะครับสอนพระคัมภีร์ดีมากๆเลยนะครับจนพี่คนนี้นะครับออกไปจากชีวิตผมนี่นะครับผมก็เลยบอกพระเจ้าว่าพระเจ้าผมอยากมีของประทานแบบนี้สอนพระคัมภีร์ดีจริงๆเลยแบบมันสนุกมันมันไม่ได้เป็นแบบสไตล์ว่ายกหัวข้อมาแล้วพูดไปเรื่อยๆนะครับผมชอบสไตล์การสอนเขามากๆเลยนะครับทำให้ผมเนี่ยไปเก็บตังค์ไปซื้อหนังสือ commentary ประวัติศาสตร์เลยมานั่งอ่านเพราะว่าพี่คนนี้สอนพระวจนะแล้วสนุกมากนะครับผมชอบมากๆเลยปัจจุบันพี่ท่านนี้ก็ไปเป็น professor ที่ต่างประเทศเนี่ยนะครับก็เป็นคนเป็น genius เลยนะครับแล้วก็ผมก็เลยรู้สึกผมก็เลยติดติดสไตล์การผมชอบสอนแบบนี้เพราะผมรู้สึกว่ามันมันทำให้ผมเข้าใจใน background มันไม่ได้เป็นแค่มาเล่า topic นึงแล้วก็อธิบายแต่ว่ามันอธิบายถึงมันมันมีวิชาการนิดหน่อยบวกลบเข้าไปในในคำสอนนี่นะครับผมก็เลยถูกสอนมาแบบนี้ตั้งแต่ตอนผมเชื่อพระเจ้าแรกๆนะครับต่อมาเนี่ยตอนที่ผมเรียนที่จุฬานะครับจริงๆมีพี่เลี้ยงหลายคนเลยนะครับที่มาสร้างชีวิตผมสุดท้ายเนี่ยผมก็ไปอยู่กับผู้นำท่านหนึ่งนะครับที่ ผมเนี่ยเป็นเด็กเรียนดีนะครับแล้วก็ตั้งใจเรียนไม่เกเรเลยนะครับไปเรียนมหาลัยก็ไม่เกเรไม่เคยไปกินเหล้าไม่เคยไปสูบบุหรี่ไม่ไปเล่นยาไม่ทำอะไรซีซัวเลยนะครับแล้วก็บ้านผมเป็นคนจีนนะครับผมไปเรียนเนี่ยเนื่องจากผมไม่ตั้งใจเรียนเรียนโรงเรียน ชายล้วนพอเรียนมหาลัยก็เป็นสหะเนี่ยก็ไปเที่ยวไปจีบหญิงอะไรของผมนี่นะครับเละเทะไปหมดเลยนะครับไม่ค่อยตั้งใจเท่าไหร่ไปยิ่งรับใช้พระเจ้ายิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยนะครับเพื่อพระเจ้าอะไรเงี้ยครับก็เลยไม่ยอมอ่านหนังสือเรียนคะแนนนี่เละเลยนะครับแล้วก็แต่สิ่งหนึ่งก็คือว่าเวลาพ่อแม่คนจีนเนี่ยหลายครั้งสิ่งหนึ่งก็คือว่าชอบชมลับหลังแต่ไม่ชมต่อหน้านะครับคณะที่ผมเรียนก็เป็นคณะที่เข้ายากมากที่สุดคณะหนึ่งในประเทศไทยสมัยนั้นเลยนะครับแล้วผมก็เข้าได้แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกเสมอคือผมรู้สึกว่าผมไม่ดีพออืมมันจะมีคำหนึ่งบอกกับผมเสมอว่าไม่ดีพอนะครับโดยเฉพาะตอนปีหนึ่งไปจีบสาวคณะหนึ่งแล้วโดนเด็กคณะอื่นแย่งไปแล้วทำไมเราสู้เขาไม่ได้ตรงไหนนะครับก็เลยรู้สึกไม่มั่นใจ <laughs> ตลกตลกนะขำๆแต่ว่าประเด็นก็คือว่าผมก็รู้สึกเสมอว่าผมไม่ดีพอแล้วสิ่งที่สำคัญก็คืออะไรครับพี่เลี้ยงท่านนี้นะครับเขาเป็นโอ้เป็นคนเก่งมากๆเลยนะครับเป็นถูกส่งไปจับมือกับบิลคลินตันเลยนะครับตอนที่มาที่เมืองไทยนะครับตอนนี้ก็เป็นอาจารย์ที่จุฬานะครับท่านเองก็พูดให้กำลังใจผมมากๆเลยว่าผมพิเศษผมผมเป็นคนที่ยอดเยี่ยมอะไรอย่างนี้นะครับมันก็เลยทำให้ผมรู้สึกมั่นใจว่าคำคำเล็กๆคำนั้นนี่นะครับทำให้ผมสามารถไปได้ไปได้เรื่อยๆถึงแม้ว่ามันจะดูเหมือนมีเรื่องแย่ๆบนชีวิต ผมรู้สึกว่าผมเป็นคนพิเศษอะผม special เนี่ยพ่อพ่อเขาเรียนคณะเดียวกับพ่อกับผม <laughs> ที่ว่าชมชมเชยผมนี่นะคำชมเชยเล็กๆน้อยๆนี่นะครับที่พูดมาจากความจริงใจที่ผมสัมผัสได้นะครับมันทำให้ผมมั่นใจแล้วก็ผมกล้าทำอะไรหลายอย่างมากจริงๆเพราะว่าผมมั่นใจว่าผมทำได้ ครับพระเจ้าก็ส่งพี่ท่านนี้มาจริงๆมีหลายคนเลยนะครับที่ที่มีโอกาสแต่ผมพูดแค่บางคนเพราะเยอะนะครับต่อมานี่นะครับพอผมเริ่มเรียนเนี่ยผมก็มาอยู่กับผู้นำที่จริงๆเป็นผู้นำเหนือกว่านั้นอีกนะครับแต่ผมก็กลายมาติดกับผู้นำท่านนี้นะครับผู้นำท่านนี้เนี่ยเป็นคนอดทนมากนะครับถึงลูกถึงคนมากๆสไตล์ของอาจารย์หน่อยนี่นะครับวันนี้เนี่ยล่าสุดมีพี่น้องท่านหนึ่งนะครับเข้าใจผิดกับภรรยาตอนเช้านะครับเราขึ้นรถไปแปดคนไปแถวทวีวัฒนาเลยไปถึงบ้านเขาเลยแล้วก็พาเขาไปคืนดีกัน สไตล์นี้มาจากผู้นำอีกคนหนึ่งที่ผมมีโอกาสได้รับการสร้างชีวิตเขาไม่เคยทิ้งคนเลยถึงลูกถึงคนนี่คือแล้วก็พาไปปุ๊บไปมานะครับไปเข้าไปในบ้านอุปกรณ์อะไรที่มันเกี่ยวกับสไตล์เป็นรูปเคารพเต็มเอ่อเหมือนกับเป็นสิ่งที่มันไม่ถูกต้องเต็มไปหมดเลยนะครับก็เลยช่วยกันโละออกมาได้ประมาณห้าถุงเขาคงคิดว่าไม่น่าพายพวกนี้มาเลย โละโละของมาได้ห้าถุงนี่นะครับถึงลูกถึงคนมากๆแล้วล่าสุดนี้ก็ยังไปที่สอยดาวเพื่อจะไปทำลายรูปเคารพให้กับพี่น้องท่านหนึ่งนะครับสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมเรียนรู้มาจากผู้นำท่านหนึ่งที่เขาเป็นคนอย่างนี้จริงๆนะครับอดทนมากๆนะครับอึดมากรักลูกแกะมากนะครับไม่ทิ้งไปไหนไม่เคยหายไปไหนเป็นคนเสียสละสูงมากนะครับเป็นคนดีเลิศมากเลยนะครับแล้วผมเองก็เรียนรู้ที่จะเป็นคนที่ทำงานหนักนะครับไม่ได้เป็นคนเกียจคร้านในทางพระเจ้าติดตามพระเจ้าก็ติดตามพระเจ้าจริงจังทำอะไรก็จริงจังนะครับไปเราไปพันธกิจที่อุบลเราออกตั้งแต่บ่ายสองนะครับไปถึงประมาณสี่ทุ่มนะครับตื่นเช้ามาเราก็ไปบ้านสองบ้านไปทำ service เสร็จปุ๊บบ่ายสามกลับไปศรีสะเกษอีกนะครับเลิกประมาณทุ่มกว่าก็ขับมาถึงกรุงเทพเลยวันรุ่งขึ้นก็ทำ care ต่อนี่คือสไตล์ที่ผมได้จากผู้นำท่านนี้ที่ผมรู้สึกว่าเราต้องใช้เวลาให้เหมาะสมไม่ผมไม่พยายามจะทิ้ง care เพราะว่าบางคนเขามาแล้วเขาคาดหวังว่าจะเผื่อจะได้เจอผมก็จะมีการได้รับใช้เขาบ้างนี่นะครับวิญญาณสไตล์นี้เนี่ยมาจากผู้นำท่านหนึ่งที่อยู่บนชีวิตผมแล้วก็เขาเป็นคนจงรักภักดีกับผู้นำมากไม่เคย โจมตีผู้นำไม่เคยอะไรเลยนะครับผมก็ได้เรียนรู้สิ่งดีจากคนคนนี้นะครับคนนี้เนี่ยก็เป็นคนที่พาผมมาหลังจากหลงหายให้โอกาสผมเชื่อว่าผมเป็น christian ที่ดีได้ทั้งที่ประวัติที่โชคโชนมากนี่นะครับตอนหลงหายไปก็มีข่าวสารส่งไปถึงผู้นำท่านนี้ประจำว่าผมเป็นคนยังไงนะครับเพราะว่าผมก็พยายามจะไม่ให้ใครมาตามก็ทำตัวให้เลวสุดส่งข้อมูลไปจะได้ไม่มีใครมาตามผมนะครับก็เชื่อในส่วนดีมากๆจริงๆนะครับจนชีวิตผมก็เละมากเลยครับจนพระเจ้าก็มีโอกาสให้มีโอกาสได้รับใช้ในส่วนบางส่วนเล็กๆน้อยๆที่พระเจ้าใช้ผมได้นะครับต่อมาชีวิตผมก็มาก็มาเจอคุณหมอนะครับผมก็เรียนจัดเข้าใจเรื่องพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งผมไม่เคยเข้าใจมาก่อนในชีวิตนะครับแล้วก็มีโอกาสได้เข้าใจถึงคนที่เป็นผู้นำที่เป็นผู้นำที่ให้ นะครับให้ตลอดแล้วก็รักลูกแกะสัตย์ซื่อจริงๆวันนั้นตอนเริ่มกับตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิม ผมเห็นผู้นำคนหนึ่งที่อายุเยอะแล้วก็สามารถจะรักพระเจ้าได้จริงๆยังยังจูงมือภรรยาอยู่ไม่ไม่หายไปไหนนะครับนี่คือสิ่งที่ผมเรียนรู้จากอาจารย์หมอในการดำเนินชีวิต christian พี่น้องสิ่งเหล่านี้นี่นะครับหลายคนเนี่ยมีหน้าที่ในการท่านเองนี่นะครับเป็น christian นี่ครับท่านรู้หรือเปล่าครับบางคนเนี่ยอยู่บนชีวิตของท่านเนี่ยเขาเรียนรู้บางอย่างจากชีวิตของท่าน นะครับเมื่อมองกลับไปเนี่ยพระเจ้าเนี่ยใช้บางคนปลูกชีวิตผมบางคนเนี่ยปลูกผมตอนผมเพิ่งเชื่อนะครับแล้วพระเจ้าก็ใช้บางคนรดน้ำบนชีวิตของผมพระเจ้าสร้างลักษณะชีวิตบางอย่างบนชีวิตของผมเพื่อวันหนึ่งผมจะมีโอกาสได้ทำงานที่พระเจ้าเรียกผมนะครับก็คือศิษยาภิบาลนะครับได้เป็นอย่างดีนะครับมีหลายอย่างจริงๆแล้วมันทุกคนมีสมควรที่จะเขียนชื่อไว้ในกิจกรรมประกาศบนชีวิตผมจริงๆว่าเขามีส่วนทำให้ชีวิตของผมเป็นอย่างนี้นะครับบุคลิกลักษณะเหล่านี้นะครับไม่ได้เกิดขึ้นด้วยความบังเอิญไม่ได้เกิดจากการที่อยู่ดีมันขึ้นมาเลยพระเจ้ามีแผนการที่พระเจ้าส่งบางคนมาบนชีวิตของท่านเพื่อจะมีวัตถุประสงค์เพื่อขัดเกลาท่านให้พร้อมวันหนึ่งจะไปทำงานที่พระเจ้าเรียกท่านนะครับมองในทางกลับกันนะครับพี่น้องทุกคนเนี่ยที่อยู่ในโบสถ์นี่นะครับท่านเองรู้หรือเปล่าว่าท่านเองก็มีส่วนในการสร้างคนบางคนขึ้นมาบนชีวิตเขานะครับท่านมีส่วนที่วันหนึ่งเนี่ยบางคนใครจะไปรู้ไข่มุกจะกลายเป็นคนที่เป็นนักประกาศที่คล้ายแคทเธอรีนคูแมนก็ได้แถวอุดรนี่ต้องไปเจอไข่มุกอันดามัน นะครับไปเจอเหมือนแคทเธอรีนคูแมนเลยนะครับมีความเชื่อมากเดินผ่านคนตายก็ฟื้นแล้วเนี่ยนะครับแล้วเขาก็บอกว่าวันหนึ่งเนี่ยเขาเติบโตในคริสตจักรน้ำองุ่นใหม่พระเจ้าใช้บางคนที่เป็นคนที่อยู่ในบ้านใจสร้างชีวิตของเขาบุคลิกอย่างเงี้ยเขาได้มาจากคนคนนี้เลยนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆแล้วเราก็ต้องเข้าใจว่าพระเจ้าไม่ได้ใช้คนคนเดียวทำหน้าที่ศิษยาภิบาลในโครินธ์เช่นเดียวกันทำหน้าที่ปลูกแล้วก็รดน้ำเช่นเดียวกันพระเจ้าใช้ทุกคนในคริสตจักรนะครับหรือใช้ท่านเองเนี่ยมีส่วนในการสร้างชีวิตคนบางคนในบางบ้านบางมุมของชีวิตอย่างแท้จริงนะครับ หนึ่งโครินธ์นี้นะครับเป็น จดหมายฝากถึงเมืองโครินธ์นะครับโครินธ์เนี่ยแน่นอนนะครับคนที่ทำหน้าที่ปลูกก็คือเริ่มต้นเลยถางดินนะครับปลูกวัดขุดวัชพืชก็คือเปาโลศิษยาภิบาลคนแรกของคริสตจักรนี้คือเปาโลครับสุดท้ายเนี่ยพระเจ้าก็ใช้เปาโลถางหญ้าถางพงขุดดินปลูกต้นอ่อนกำจัดแมลงจนสุดท้ายนะครับเมืองที่เต็มไปด้วยความ dark ที่สุดเมืองหนึ่งในโลกนะครับที่เขาเรียกคนทำผิดทางเพศว่า Corinthianize นี่นะครับก็สามารถมีคริสตจักรของพระเยซูเกิดขึ้นได้นะครับแล้วพอถึงเวลานี้นะครับพระเจ้าเนี่ยก็ส่งเปาโลออกไป ไปทำพันธกิจที่อื่นต่อจากโครินธ์นะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยพระเจ้าก็ดึงคนคนหนึ่งขึ้นมาชื่ออปอลโลนะครับ คนนี้นะครับเป็นคนที่มีประวัติว่าเป็นคนที่มีหน้าตามากๆ มีการศึกษาสูงนะครับ จากเมืองอเล็กซานเดรียในอียิปต์นี่นะครับ ที่อเล็กซานเดอร์ไปตีนะครับ แล้วก็คนหนึ่งที่เป็นกองทัพ แม่ทัพของอเล็กซานเดอร์ พออเล็กซานเดอร์ตายก็แยกประเทศกันก็คนหนึ่งก็คืออยู่ตรงบริเวณแถบอียิปต์นี่นะครับ ก็เลยตั้งเป็นชื่อเมืองอเล็กซานเดรียนะครับ เป็นเมืองท่าที่สวยงามมากๆ เป็นคนมีการศึกษา มีหอสมุดใหญ่ที่อเล็กซานเดรียนี่นะครับ อปอลโลเนี่ยเป็นคนที่มีการศึกษาสูงมากๆนะครับ แล้วก็มานะครับที่มาดูแลคริสตจักรเมืองนี้ชื่อว่าอปอลโล เป็นศิษยาภิบาลประจำเมืองโครินธ์ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเมืองโครินธ์คือมีการเปลี่ยนศิษยาภิบาลนะครับประวัติศาสตร์เนี่ยเล่าให้เราฟังชัดเจนเลยนะครับว่าอปอลโลเนี่ยเป็นนักพูดที่มีพรสวรรค์มากๆ very very good นะครับแบบในการเป็น orator ที่เจ๋งมากนะครับ ทุกคนรู้จักเขาดีมากๆในความสามารถในการพูดคารมคมคายนี่นะครับ และตรงกันข้ามเลยนะครับ เปาโลจริงๆ ท่านอาจจะคิดว่าเปาโลพูดเก่ง ถ้าใครเคยฟังที่ผมเทศนาเรื่องเปาโลนะครับ เปาโลสูงหนึ่งร้อยสี่สิบ สูงหนึ่งร้อยสี่สิบนะฮะ หัวล้านนะฮะ แล้วก็ โดนทุบตีเยอะ น่าจะตามอารมณ์แบบรูปร่างหน้าตาไม่ได้ดูดีเลยนะครับ แล้วมีคริสตจักรหนึ่งนะครับ ดูถูกเปาโลบอกว่าจดหมายเปาโลดูน่ากลัว แต่ดูตัวจริงไม่เท่าไหร่เลย หมายว่าเปาโลนี่นะครับ พอแบบโหจดหมายมา มันไม่มีการส่ง Facebook มาดู Facebook เปาโลจะอยู่หน้าตาไม่มีฮะ พอมาถึงนี่นะครับ อ้าวไหนเปาโล ตัวกระจึงหนึ่ง นะครับ โอ้จดหมายนี่มันดู โอ้โห นี่อัศจรรย์เปาโลในตัวกระจึงหนึ่งเงี้ยนะครับ ดูแบบตัวเล็กๆนี่นะครับ แล้วที่สำคัญก็คือว่าในสมัยก่อนนะครับ ในวัฒนธรรมกรีกจะมีตลาดเพื่อให้คนไปพูดปรัชญานะครับ เพื่อเพื่อโชว์ว่าตัวเองเป็นคนมีความรู้จากที่อื่นนะครับ เปาโลเนี่ยเป็นคนที่ ไม่เหมาะกับการพูดเลย พูดจาแบบน่าเบื่อขนาดคนตกตกจากหน้าต่างตายอ่ะ ผมยังไม่เคยเห็นใครล่วงหลับนะครับ ผมก็ใช้วิธีจี้เอา เอาทำไมคุณเป็นยังไงหลับหรือเปล่าอย่างเงี้ย พยายามให้ตั้งใจฟังผม แต่ว่าเปาโลนี่สามารถพูดจนคนลิงหลับได้นะครับ สอนพระวจนะพระเจ้าจนคนหลับมันคงมีฤทธิ์เดชของพระเจ้า แต่เนื้อหาคงสวัสดีครับ พี่น้องผมเคยเจอผู้รับใช้พระเจ้าหลายท่านเลยนะครับในชีวิต เขาเป็นคนสอน monotone มากเลย มีพี่เลี้ยงท่านหนึ่งผมเนี่ยนะครับ น่ารักมากเลยนะครับ เขาเป็นคนใจเย็น ครับ อืม พระเยซูรักเราทุกคนนะ เราจำเป็นจะต้องรักพระเจ้า สอนอย่างเงี้ยฮะ แล้วผมก็ผมก็ทุกครั้งผมต้องตั้งใจฟังมากเลย อืม ครับ นี่นะครับ เขาเขาคงมีบุคลิกสไตล์นี้สอนไม่มันน่ะ สอนที่เลยจะหลับทุกทีไม่มีขำไม่มีฮา พี่น้องพิสูจน์ชัดเจนคือมีคนตกจากตึกตายนะครับ แล้วแน่นอนครับ พอบุคลิกอย่างนี้ของเปาโลและอปอลโลมาเจอกันนะครับ อีกคนนึงก็พูดน้ำไหลไฟดับยิ่งกว่าโน้ตอุดมนะครับ ท่านท่านคิดดีครับ ถ้าวันหนึ่งโน้ตอุดมมาเป็น christian และเป็นศิษยาภิบาล เดี่ยวเดี่ยวทุกสัปดาห์เลยเดี่ยวสี่สิบห้านาทีขอชั่วโมงครึ่งได้ไหมนะฮะเดี่ยวทุกเดี่ยวทุกสัปดาห์เลยนะครับแบบพูดคงมันมากเลยนะครับแต่เปาโลกับอปอลโลนี่ต่างกันมากเลยนะฮะเปาโลเนี่ยเป็นขุดลากถอนนะพูดจาไม่น่าไม่ตื่นเต้นเลยนะครับเปาโลในประวัติศาสตร์จริงๆนะครับตัวก็เล็กหน้าตาบุคลิกก็ไม่ดึงดูดนะครับไม่มีความอกผายไหล่ผึ่งนะก็ไม่แน่ก็อาจจะอาจารย์เปาโลก็เลยไม่ได้อาจจะซีเรียสมากเรื่องแต่งงานเพราะก็เลยไม่อยู่คนเดียวดีกว่าอย่างนี้นะครับแต่ว่าบุคลิกของเปาโลนี่นะครับช่างขัดแย้งกับฤทธิ์อำนาจยิ่งใหญ่ในชีวิตของเขาจริงๆนะครับเปาโลนี่นะครับมีบุคลิกที่ต่างมากเริ่มต้นด้วยศิษยาภิบาลที่พูดแบบเปาโลสไตล์เปาโลเลยนะครับอาจจะพูด monotone พูดเรื่อยๆนี่นะครับกลับไปเจอกับผู้ศิษยาภิบาลคนใหม่คืออปอลโล ว้าวอาจจะขึ้นมาฮาเลลูยาอย่างนี้นะครับโอ้ทุกคนตื่นเต้นมา โบสถ์เราเป็นอะไรไปนะมีฮาเลลูยาอปอลโลมาเลยนะครับพูดจาแล้วคนหัวเราะบอกว่าโอ้ดีมากเลยนะครับมันก็เลยเกิดสิ่งหนึ่งขึ้นในโบสถ์นะครับก็คือว่าสไตล์ของ pastor ใหม่กับ pastor เก่าเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็เลยเกิดความขัดแย้งและแตกแยกเกิดขึ้น ผมจะสอนเรื่องสำคัญในโบสถ์เลยนะครับจริงๆในโบสถ์เราก็มีผู้สอนหลายคนนะครับผมเองก็เป็นผู้สอนคนหนึ่งนะครับมีอาจารย์หน่อยมีอาจารย์บิ๊กอาจารย์รัตอาจารย์บุ๊กอาจารย์โออาจารย์อ้อยนี่นะครับหลายคนนี่นะครับแต่ว่าหลายคนสไตล์ไม่เหมือนกันสมมุตินะครับสไตล์อาจารย์บิ๊กก็จะสไตล์แบบหนึ่งเลยนะฮะแบบคนละแบบกับผมเลยนะครับผมก็จะสไตล์หนึ่งยิ่งอาจารย์หน่อยนี่คนละสไตล์กับผมเลยนะครับผมจะสไตล์แบบเอ่อ information นิดนึงนะครับแล้วก็บวกหลายๆเรื่องไปจะดุดันนิดนึงอาจจะแบบวันนั้นไปที่อุบลนะครับคนเขาฟังอยู่แล้วเขาก็โอ้ดูดีใจจังเลยเจอตัวจริงวันนี้อาจารย์ไม่ไม่ดุใครแล้วเหรอคะ <laughs> คงโดนดุผ่าน YouTube นี่นะครับมีคนนึงมาฟังก็บอกว่าเออฟังคลิปพี่ทุกทุกอันเลยแต่ทุกจะฟังทีนึงต้องเตรียมใจทุกครั้งเลยนะครับ <laughs> เผื่อโดนด่า <laughs> นะครับสไตล์มันก็ไม่เหมือนกันถ้าเป็นอาจารย์หน่อยนะคะโอ้สวัสดีค่ะพี่น้องสวัสดีไหมคะโอ้วันนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะจะดูเรียบๆแล้วก็เอามีดมาเฉือนแล้วก็ยังไม่รู้ตัวว่าเป็นแผลนะครับ โดนด่าไปแล้วแต่ไม่รู้ตัวว่าเป็นแผลนะครับเงียบแบบ <laughs> เรียบเรียบแต่เจ็บมากอย่างนี้นะครับอาจารย์บิ๊กก็จะเป็นสไตล์อย่างอย่างหนึ่งอาจารย์ก็แบบหนึ่งพี่น้องมันไม่เหมือนกันเลยนะครับทำไมรู้ไหมฮะพระเจ้าใช้ผู้สอนแต่ละคนบางคนทำหน้าที่ฝังรากบางคนทำหน้าที่ปลูกไงบางคนทำหน้าที่รดน้ำหน้าที่ศิษยาภิบาลเหมือนกันของอปอลโลและเปาโลไม่ได้มีวัตถุประสงค์เหมือนกัน ไม่เหมือนกันพี่น้องมาทำมาคนละเรื่องจริงๆนะครับอ่าหมายว่าพระเจ้าเนี่ยนะครับพระเจ้าก็เลยใช้เปาโลในการทำหน้าที่ตอนเริ่มต้นและใช้อปอลโลนะครับในการทำให้คนเขาโตขึ้นนะครับในภาษาเดิมนะครับคำว่าปลูกนะครับที่เปาโลมีหน้าที่ในการปลูกใช้คำว่าพูทิโอนะครับมาจากคำว่าพูตอนนะครับที่แปลว่าการปลูกพืชนะครับเปาโลเนี่ยเปรียบเทียบภาพของการรับใช้ของเปาโลคือการปลูกพืชนะครับการปลูกพืชในดินแดนที่ดินแข็งมากๆอย่างโครินธ์นี่นะครับจำเป็นต้องพรวนดินนะครับจำเป็นที่ต้องทำอะไรฮะต้องทำการดึงวัชพืชออกทำการไถทำการหนักนะครับไล่แมลงสิ่งต่างๆเพื่อให้มีสภาพแวดล้อมที่ยากลำบากเนี่ยเหมาะสมกับการที่ต้นไม้ใหม่ที่ยังมีความเชื่ออ่อนนั้นโตขึ้นมาได้ ว่าเปาโลเนี่ยนะครับมีความเชี่ยวชาญมากๆเลยในการที่จะฝังรากอัครทูตลงไปในคริสตจักรต่างๆนะครับในเวลาหนึ่งปีครึ่งที่เปาโลทำงานที่เมืองโครินธ์นี่นะครับเป็นงานบุกเบิกที่ อปอลโลทำไม่ได้ นะครับอปอลโลไม่เหมาะกับงานนี้นะครับคริสตจักรโครินธ์เนี่ยเปาโลเป็นคนปลูกแล้วกำลังแล้วเริ่มกลายเป็นต้นอ่อนพอเป็นต้นอ่อนเริ่มโตได้แล้วนะครับพระเจ้าก็เลยเปลี่ยนเปาโลไปปลูกที่อื่น พี่น้องเข้าใจไหมครับ แล้วพระคัมภีร์ก็เลยบอกว่าเปาโลเนี่ยปลูกแต่อปอลโลรดน้ำคำว่ารดน้ำนะครับมาจากคำว่าพอทิโซนะครับแปลว่าการให้น้ำการให้ของเหลวนะครับผ่านเป็นคำที่ใช้อธิบายวิธีที่ชาวนาเนี่ยรดน้ำในสวนเพื่อให้ต้นไม้เติบโตนะครับซึ่งคำคำนี้เนี่ยแปลว่าดูดซึมนะครับแปลว่าต้นไม้เนี่ยจะเต็มไปด้วยน้ำชุ่มฉ่ำไปหมดเลยนะครับแปลว่าเปาโลบอกว่าอปอลโลนั้นเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่แค่ให้น้ำกับคริสตจักรนะแต่เป็นการทำให้คริสตจักรชุ่มฉ่ำไปด้วยคำสอนหมายว่าหน้าที่หลักของศิษยาภิบาลคืออะไรไหมครับเตือนสติลูกแกะและทำให้มีอาหารเพียงพอทำให้มีน้ำเต็มไปหมดทำให้เป็นพื้นดินดำน้ำชุ่มมีพระวจนะใหม่ๆให้ลูกแกะได้กินได้ล่าเริงเอ่อเหมือนกินอิ่มนอนหลับมีปาร์ตี้เนี่ยฮะล่าเริงกันอยู่ในบรรดาฝูงแกะของตัวเองนี่นะครับเปาโลเนี่ยไล่วัชพืชไล่แมลงต่อสู้กับศัตรูขับผีรักษาโรคทำหมายสำคัญอัศจรรย์ประกาศความเชื่อคนไม่เชื่อนะครับแล้วก็ฝังให้คนเนี่ยเติบโตมาขึ้นมาเป็นผู้นำระดับเป็นต้นอ่อนได้แต่พระเจ้าใช้อปอลโลเนี่ยมีหน้าที่ในการทำให้คนเขาโตขึ้นจากการเป็นต้นอ่อนเติบโตมีน้ำชุ่มฉ่ำเพื่อจะได้มีอาหารมากพอและกลายเป็นคริสตจักรที่แข็งแรงขาดไม่ได้ทั้งเปาโลและอปอลโลพี่น้องเข้าใจไหมฮะหมายว่ายังไงครับ christian ที่มีความคิดว่าอปอลโลดีกว่าหรือเปาโลดีกว่าเป็น christian ที่ไม่เข้าใจพระวจนะพระเจ้า ไม่เข้าใจว่าชีวิตท่านต้องการคนปลูกและชีวิตท่านต้องการคนรดน้ำท่านต้องการคำสอนบางประเภทบางคนชอบฟังคำสอนสไตล์เดียวนี่นะครับชอบไปฟังคำสอนสไตล์ที่อาจจะแบบง่ายๆสบายๆแล้วบอกว่าแต่พระเจ้าสร้างสมมติพระเจ้านะครับให้ท่านอยู่ในคริสตจักรโครินธ์แน่นอนพระเจ้าเปลี่ยนทั้งอปอลโลและเปาโลอยู่ในคริสตจักรน้ำองุ่นใหม่พระเจ้าก็ให้ท่านให้ผมมีส่วนบางส่วนบนชีวิตของท่านพระเจ้าก็ให้อาจารย์หน่อยมีบางส่วนอาจารย์บิ๊กมีบางส่วนผู้นำหลายคนก็มีบางส่วนมีอาจารย์ป๊อปด้วยนะครับมีบางส่วนในการสอนหมายว่าไงครับพระเจ้านี้นะครับอยากให้ท่านเนี่ยถูกปลูกถูกรดน้ำบางคนมีหน้าที่ลิดกิ่งบางคนมีหน้าที่เลยนะครับขัดสีฉวีวรรณให้ท่านเหมาะสมกับการเป็นเจ้าสาวของพระเยซูบางเรื่องนะครับท่านจำเป็นต้องรับทุกกระบวนการในการเตรียมตัวเป็นต้นไม้ที่เติบโตถ้าใครจะเป็นเจ้าสาวนะครับจะรู้เลยนะครับคอร์สเจ้าสาวช่างยาวนานนะครับคุณยายน่าจะรู้ดีเพราะว่าเคยเตรียมคนไปประกวดนางงามนี่นะครับมีทั้งขัดน้ำนม แว็กซ์หน้าแว็กซ์ขน นี่นะครับจิ้มสิวอะไรโอ้ยอีลุงตุงนางหมดเลยฮะมันจำเป็นต้องเตรียมพี่น้องมันจำเป็นต้องอบน้ำอะไรของเต็มไปหมดเลยนะครับความสวยงามของการเป็นเจ้าสาวนะครับล่าสุดก็คุยมีน้องคนหนึ่งที่เราได้ข่าวไปนะครับว่ากำลังจะเข้าสู่พิธีมั่นนี่นะครับเขาก็โอ้ทำไมหนูต้องเตรียมอะไรเยอะขนาดนี้เลยเหรอเลยนะครับเดี๋ยวก็ต้องคนก็แนะนำอย่างนี้แต่งอย่างนี้อะไรเต็มไปหมดเลยนะครับดูชีวิตเขาไม่เคยเจอเรื่องอย่างนี้มาก่อนเลยผมก็อยากจะบอกนะครับว่าน่าจะฟังอยู่ด้วยนะครับผมอยากบอกนะครับแต่งงานต้องเตรียมตัว แต่งงานก็อย่างนี้แหละไม่มีง่ายๆหรอกไม่มีแบบโอ้อะไรแบบไม่มีง่ายๆนะครับก็เหมือนกันพี่น้องจะเป็นเจ้าสาวพระคริสต์ท่านก็ต้องเตรียมตัวพี่น้องเข้าใจไหมนิสัยบางอย่างท่านไม่ work นะครับพระเจ้าก็ส่งบางคนนะครับเอาเอาไอ้เหล็กก้อนใหญ่ๆมาขัดไอ้มุมท่านแหลมๆเลยนะมาเจอสมมติเจอนะเจอสมมติแกมามีมีเงี้ยงขึ้นมาอันนึงนะครับพระเจ้าส่งใครบางคนมานะครับขัดปืดนะครับไอ้ มายุ่งอะไรกับฉันตรงนี้มุมนี้นะครับพระเจ้าบอกไม่ได้เดี๋ยวไม่สวยเดี๋ยวไม่สวยเดี๋ยวแต่งงานไม่สวยพระเจ้าส่งมาปื๊ดมายุ่งอะไรกับชีวิตของฉันนี่นะครับบางมุมในชีวิตมันก็ถูกถูกคนมากระทบอยู่ในบ้านบางคนก็มาจะมาเตือนสติท่านบางเรื่องอ่าบางทีท่านก็ไม่ชอบนี่นะครับพี่น้องมันจำเป็น พี่น้องจะเป็นเจ้าสาวมีมีขนจมูกยาวๆไม่ได้มันต้องถอนออก แล้วใครเคยถอนขนจมูกบ้างฮะถอนที่โอ้โหน้ำตาไหลเล็ดเล็ดลินเล็ดลินทำไมฮะหมายว่าบางคนจะมาถอนขนจมูกท่านขนจมูกท่านยาวท่านเป็นเจ้าสาวไม่ได้เออรับค่ะแล้วขนจมูกก็ติดปิดปากท่านนี่นะไม่ได้ต้องตัดทิ้งนะพระเจ้าบอกยอมไม่ได้ก็ต้องตัดขนจมูกท่านทิ้งนะครับบางคน <laughs> พระเจ้าส่งมาทำเล็บท่านท่านเนี่ยไปเจอใครก็ข่วนเขาทั่วเลยครับพระเจ้าตัดเล็บให้สั้นเลยนะครับพระเจ้าก็มีวิธีในการที่ส่งบางคนของประทานหลากหลายมาเพื่อทำให้ท่านเป็นคนที่สมดุลนะครับในพระวจนะพระเจ้าก็เลยบอกในเอเฟซัสบทที่สี่ข้อที่สิบเอ็ดถึงสิบสองนะครับบอกว่าพระองค์ให้บางคนคือบางคนเท่านั้นนะครับเป็นอัครสาวกบางคนเป็นศาสดาพยากรณ์บางคนเป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐบางคนเป็นศิษยาภิบาลบางคนเป็นอาจารย์เพื่ออะไรครับเพื่อเตรียมวิสุทธิชนให้ดีรอบคอบดีรอบคอบคืออะไรฮะเป็นคนดีรอบคอบอะท่านเข้าใจไหมฮะแล้วท่านเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนี่นะครับผมเนี่ยเรียนรู้หลายอย่างเลยบางผมเป็นผู้ใหญ่บางที่บางหลายครั้งก็ไม่รอบคอบบางทีก็ไปเกาเท้าต่อหน้าผู้เชื่อใหม่บ้างนะครับไปนั่งดูนั่งฟังไปก่อนบางทีก็เล่นมือโซนนี้นะครับเขาก็รังเกียจมือผมจะไปวางหัวเขานะครับเขาเหมือนจะตายนะตอนที่ผมกำลังจะเอามือไปวางหัวเขานี่นะครับเขาเห็นมือผมโดนที่ขาผมนะครับพอจะไปวางหัวเขาปุ๊บนี่นะครับ ของเขานี่เป็นเขาเป็นคนรักสะอาดมากผมก็เป็นความผิดผมพอจะไปวางคนเขาแบบ <laughs> พอวางเสร็จนะกลับบ้านรีบล้างผมใหญ่เลยนะฮะแล้วผมก็โอ้นี่ผมเป็นคนที่ไม่รอบคอบพี่น้องเห็นไหมฮะเราก็เลยจำเป็นจะต้องหมายความไงครับเวลาจะเป็นเจ้าสาวที่รอบคอบนะครับต้องมีคนทำทรงผมกระบังตั้งพี่น้องต้องมีใครอีกฮะต้องมีคนมาแต่งหน้าแต่งคิ้วแล้วผมบอกเตือนไว้เลยนะครับเจ้าสาวที่กำลังจะแต่งงานนี่นะครับแต่งหน้าทีนะครับยิ้มยังไม่ได้เลยฮะ เพราะว่าเดี๋ยวหน้ามันแตกนะฮะโอ้โปะโบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะตั้งแต่หัวยันยันคอลึกแบบมองไม่มองแบบหน้าขยับไม่ได้เลยนะครับแบบว่าต้องมีคนแต่งหน้าใช่ไหมต้องมีคนแต่งผมจริงไหมฮะต้องมีคนจัดชุดให้พี่น้องก็เหมือนกันพระเจ้าก็เลยเตรียมทั้งนะครับคนทำผมเตรียมทั้งคนทำเล็บเตรียมทั้งคนแต่งหน้าอัครทูตศิษยาภิบาลผู้เผยวจนะแล้วก็ผู้ประกาศข่าวประเสริฐแล้วก็อาจารย์ไงท่านเลยจะต้องถูกจำเป็นต้องถูกเตรียมจากคนที่เป็นมืออาชีพในการทำให้เป็นเจ้าสาวที่สมดุล พี่น้องเข้าใจไหมท่านเลยจำเป็นที่จะต้องมีคนหลักเป็นคนงานของพระเจ้ามีหน้าที่เพื่อเตรียมวิสุทธิชนให้รอบคอบท่านจะเป็นวิสุทธิชนไม่รอบคอบเช่นเลยนะครับอยู่ดีก็มาสอนท่านให้ท่านไป รับใช้พระเจ้าอย่างเดียวไปเป็นอิสระไปประกาศอย่างเดียวไม่ต้องทำการทำมาหากินนะครับพระเจ้าก็อาจจะเป็น christian สไตล์นี้ก็ไม่ทำการทำงานเลยเลยลูกเต้าที่บ้านก็ไม่ไม่สนใจแม่เมื่ออะไรก็ไม่ดูแลไม่มีตังค์บอกหนูต้องพระเจ้าเรียกหนูไปประกาศข่าวประเสริฐท่านก็เลยต้องมีอาจารย์เนี่ยมาสอนท่านบอกว่าไม่สมดุลพระวจนะไม่ได้สอนแบบนี้ คนที่ไม่เลี้ยงดูพ่อแม่ก็ช่วยกว่าคนไม่เชื่อจริงไหมนะครับก็ต้องมีคนมาสอนพระวจนะว่าบางอย่างมันสมดุลบางอย่างไม่ไม่สมดุลบางทีท่านก็คิดไปเองนะครับการที่ท่านไม่อยู่ในพื้นที่ที่มีคนที่เป็นคนที่พระเจ้าจัดเตรียมเพื่อจะฝึกท่านให้รอบคอบนี่นะครับท่านก็เลยไม่มีทางรอบคอบพี่น้องเอเมนไหมครับเพราะฉะนั้นการเราจำเป็นต้องมีทุกคนจำเป็นต้องมีผมจำเป็นต้องมีอาจารย์บิ๊กจำเป็นต้องมีหลายคนที่เป็นผู้นำที่พระเจ้าส่งมาบนชีวิตของท่านจำเป็นต้องมีพี่น้องบางคนที่อยู่ในโบสถ์ถ้าไม่มีอย่างพี่ตุ๊กตาก็ผู้สูงอายุผมก็ไม่รู้จะจะยังไงกับท่านพี่ตุ๊กตาสามารถไปรับที่บ้านได้สามารถคุยอะไรเต้นรำอะไรได้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันหรือไม่มีคุณยายจาก็ไม่มีใครไปประกาศไปประกาศคนจะไปประกาศยังไงผมก็ไม่รู้จะคุยยังไงผมก็ทำได้บ้างแต่ไม่ถนัดนะฮะพี่น้องเข้าใจไหมพระเจ้าไม่ได้ใช้เราเหมือนกันนะครับเราจะไม่ต้องมีกันและกันพี่น้องเข้าใจไหมเราอย่าไปทิ้งใครอย่าไปบอกโอ้วันนึงฉันจะขึ้นมามีของประทานมากกว่าอาจารย์อีกแล้วก็แล้วก็มาแทนผมนะครับบอกไม่ต้องมีผมก็ได้อ้าวทำไมอ่ะไม่ต้องการคนทำผมเหรอ เอาผมไปด้วยดิท่านจะเป็นเจ้าสาวที่สมดุลจะได้สวยหมดไม่ใช่หน้าเป๊ะผมเยิน ท่านเข้าใจไหม มันก็ต้องเอาผมไปด้วยอ่ะเอาผมไปด้วยได้ไหมอ่ะนะครับผมเคยบอกแม่โบสถ์ที่สำเร็จเพราะผมบ้าเป็นไปได้ยังไงใครจะทำเลยผมก็แค่ขึ้นไปเทศเฉยๆคนอื่นก็ทำเต็มไปหมดเยอะแยะไปหมดผมต้องมีทุกคน ท่านเข้าใจไหมมันต้องมีคนผมเคยเนี่ยผมจำได้ตอนแรกๆตอนทำโบสถ์นี่นะตอนอะไรนะผมเนี่ยเป็นช่างภาพมาก่อนและเรื่องเดียวที่ทำไม่ได้เลยในงานแต่งงานของโบสถ์ก็คือ ศิษยาภิบาลถ่ายรูปไม่ได้ผมนี่นะแบบมุมนี้ทำไมไม่ถ่ายมุมนี้ตอนนี้เขายิ้มนะแกถ่ายสิแกถ่ายตรงนั้นสิมุมนี้แกมาถ่ายก็เอากล้องมา ผมผมนี่นะผมมองจังหวะกล้องไม่อยู่ผมมานี่มาถ่ายรูปนี่มาผมเวลาผมผมก็เลยไปคว้ากล้องแบบผมพอจังหวะได้ผมถ่ายเองเลย <laughs> คือแบบมันทำไม่ได้พี่น้องเข้าใจไหมผมทำไม่ได้มันต้องมีท่านพี่น้องเอเมนไหมครับแน่นอนครับแต่ว่าการทำงานต่างๆเหล่านี้นะครับไม่สามารถประสบความสำเร็จได้เลยถ้าไม่มีพระเจ้านะครับพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับใช้คำว่าพระเจ้าทำให้โตนะครับใช้คำว่าออกซาโนแปลว่าเป็นเหตุให้โตทำให้เพิ่มขึ้นทำให้ใหญ่ขึ้นหมายว่าเปาโลกำลังสอนว่าจริงๆเนี่ยทุกคนไม่สำคัญเลยหน้าที่ในโบสถ์ทำหน้าที่แต่คนที่ทำให้โตคือพระเจ้าพี่น้องแนวความคิดว่าต้องเป็นท่านต้องมีใครสักคนมีของประทานการเจิมอันอัศจรรย์มีความรู้อันมากมีขึ้นมาเป็นคำตอบของคริสตจักรนี้โง่เขลาเบาปัญญา ไม่รู้พระวจนะ ไม่มีผมพระเจ้าก็ทำโบสถ์นี้ได้ ไม่มีผมพระเจ้าก็เอาใครสักคนมาแทนผมได้ไม่มีท่านพระเจ้าเอาใครมาแทนก็ได้ก็มันไม่สำคัญไง พระคัมภีร์บอกว่าคนปลูกกับคนรดน้ำก็ไม่สำคัญพูดง่ายๆคือไม่อยู่ก็ไม่เดือดร้อนเดี๋ยวพระเจ้าก็หาคนใหม่มาแทนท่านได้ เชื่อผมทุกครั้งเลยนะครับที่มีคนนะครับทิ้งงานรับใช้พระเจ้าไปนะครับผมจะเห็นการอวยพรของพระเจ้าและพระเจ้าจะนำคนที่เก่งกว่ามากๆเข้ามาทุกครั้งเลยแล้วผมก็เลยจำใส่กะลาหัวของผมไว้ซึ่งหัวผมก็ค่อนข้างโตเลยนะฮะบอกว่าคมเอก อย่าโง่อย่าทิ้งการทรงเรียกอย่าทิ้งโอกาสมันเป็นโอกาสของผมผมจะไม่ยอมให้ใครมาแย่งผมไปท่านจะเห็นหัวผมเนี่ยสอนพระคัมภีร์ไปเรื่อยๆเวลามานั่งฟังไปว่าอาจารย์แม่งจะสอนเฮ้ยโทษนะอาจารย์จะสอนแล้วเว้ย ทำหน้าอย่างเงี้ยทำหน้าอย่างเงี้ยมาเรียกกับผมอ่ะ หรือไม่ก็ยิ้มอะไร อันนี้ฮะนั่งฟังผม ผมก็จะสอนอยู่นี่แหละ <laughs> ผมก็จะมาอย่างนี้แหละผมก็จะสอนท่านอย่างนี้นี่แหละสอนจนท่านหัวงอกจนผมหัวงอกก็สอนก็ไปจบไปข้างหนึ่งตอนนี้ทำได้ประมาณหกร้อยคลิปทำให้ถึงสาม สามพัน ห้าพันคลิปไปเลยนะครับเพราะว่าผมจะไม่ทิ้งการทรงเรียกเพราะผมรู้ว่าผมไม่สำคัญก็ผมไม่สำคัญเนี่ยคนรดน้ำก็ไม่สำคัญคนปลูกก็ไม่สำคัญมีแต่พระเจ้าทำให้โตมันโตอยู่แล้วถึงไม่มีท่านไม่ต้องจบปริญญาเอกมาเป็นสบพระเจ้าก็ทำให้โบสถ์โตได้แต่เพิ่นพระเจ้าใช้ไอ้ห่วยคนนึงดึงออกมาแล้วก็ใช้การได้เรื่องอะไรผมจะยอมทิ้งสิทธิ์นี้ โง่ดิ จริงไหม เรื่องอะไรอ่ะอุตส่าห์พระเจ้าใช้ได้อ่ะ เรื่องอะไรจะทิ้งนั่นที่มันเป็นสิทธิพิเศษมากๆเลยพี่น้องคุยไหมครับนะครับแบบว่าไงฮะพระเจ้านี่นะครับเตรียมชีวิตของท่านเพื่อการงานบางอย่างพี่น้องจำใส่กะลาหัวของเราพวกเราไว้เลยนะครับพระเจ้าไม่ต้องมีเราก็ได้ครับพระเจ้าใช้ใครก็ได้จริงๆพี่น้องเอเมนไหมครับแต่พระเจ้าอยากใช้ท่าน พี่น้องเอเมนไหมครับ แน่นอนครับการปลูกพืชการพรวนดินแต่ถ้ามันไม่มีน้ำจากสมัยก่อนไม่มีระบบชลประทานหมายว่าการ ปลูกพืชและเกิดผลได้ต้องมีน้ำและน้ำมาจากฝนเท่านั้นและดวงอาทิตย์ก็มาจากพระเจ้าเท่านั้น อากาศที่เหมาะสมก็มาจากพระเจ้าเท่านั้นพระเจ้าเป็นคนกำหนดว่ามันจะเกิดผลไม่เกิดผลแล้วฟังเลยนะครับพระเจ้าจะไม่ช่วยคนที่พระเจ้าไม่ได้เรียก บางคนเห็นว่าอยากจะทำอยากจะทำอะไรเพื่อพระเจ้าแต่พระเจ้าไม่ได้เรียก พระเจ้าจะไม่มี provider ให้เขาเพราะพระเจ้าไม่เรียกเขาพระเจ้าไม่เรียกคุณพระเจ้าไม่เรียกคุณเป็นสบ คุณจะทำงานรับใช้ไม่เกิดผลพระเจ้าไม่เรียกคุณเป็นผู้ประกาศคุณจะไม่เกิดถ้าพระเจ้าไม่เรียกคุณพระเจ้าไม่เรียกผมเป็นผู้ประกาศไปประกาศดิวันนั้นไปประกาศแม่ของพ่อของคุณหวายนะครับผมก็ไปประกาศจะเริ่มยังไงดีเนี่ย <laughs> ผมก็ ผมก็ประกาศเป็นนะประกาศเป็นแต่ผมก็คนมีของประทานประกาศคือคือพี่น้องที่มีของประทานประกาศแม่เรียบร้อยเหลือพ่อนั่งอยู่ตรงนี้ เข้าใจไหมฮะจะได้ไม่ต้องซับซ้อนสองรอบผมก็เลยไปนั่งข้างก็คุยคุยกับพระเจ้าช่วยผมด้วยประกาศประกาศก็รับเชื่อไปก็ขอบคุณพระเจ้าแต่ผมรู้ไม่ใช่การทรงเรียกหลักอยู่ดีพี่น้องไปจะไปประกาศใช่ไหมไม่ต้องมีผมก็ได้ทำไมอ่ะก็เขามีของประทานผมไม่มีอ่ะพี่น้องเข้าใจไหมฮะผมมีของของประทานอีกแบบนึงผมก็รู้ว่าไม่ไม่จำเป็นต้องมีผมก็ได้อย่างเงี้ยผมก็กลับบ้าน ทำอะไรมาเตรียมสอนเนี่ยเยอะแยะเลยพี่น้องเข้าใจไหมฮะเราก็ทำส่วนของเรานะครับไม่ต้องไปกังวลนะครับก็เลยอยากหนุนน้ำใจนะครับในช่วงเวลาชีวิตเรานะครับพี่น้องอย่ารู้สึกเปรียบเทียบและอย่าพยายามสร้างความแตกแยกในคริสตจักรโดยการพยายามฉันเป็นพวกอาจารย์คนนี้ฉันเป็นพวกอาจารย์คนนี้ท่านกำลัง ทำร้ายพระวรากายพระเยซูพี่น้องเข้าใจไหมฮะโอ้ยอยู่ดีมาเรื่อยอาจารย์คมเอกสอนแรง ฉันจะไปปรึกษาอาจารย์คนนี้ดีกว่าพูดจาดีกว่าอาจารย์คมเอกตั้งเยอะ อาจารย์คมเอกพูดอะไรนะเดี๋ยวก็ด่าฉันเดี๋ยวก็กลับใจเดี๋ยวก็นี่นี่นี่นู่นนี่นี่นั่นน่าเบื่อ อาจารย์คนนี้สอนดีกว่าลื่นกว่ายังเยอะโอ้มีลากศัพท์มีนู่นนี่นั่นสไลด์ดูดิสอนซูมมีสไลด์ด้วยอาจารย์คมเอกก็ไม่มีสไลด์ นี่นะครับ นี่นะครับระวังหัวท่านให้ดีนะครับไม่ใช่ตีท่านเพราะท่านสร้างความแตกแยกในคริสตจักรผมทำหน้าที่พรวนดินไง ผมหน้าที่ไล่แมลงให้ท่านไง ท่านอยากจะทำบาปมาฟังเดี๋ยวสักสักสามสี่ตอนเนี่ย ครับเตรียมพลาสเตอร์แปะหัวได้เลยโดนตีหัวแน่นอนนะครับทำไมก็เพราะพระเจ้าใช้ผมแบบเนี้ย จริงผมไม่ใช่คนบุคลิกแบบนี้เลยนะ เอาจริงๆใครรู้จักผมจริงผมไม่ใช่คนแบบนี้นะเดินมาก็ เฮ้ยอะไรวะอะไรเงี้ยไม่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 มีครับผมไม่ได้เป็นคนแบบผมเป็นคนสุภาพมากเลย เอาจริงๆครับโอ้เป็นไงบ้างครับโอ้ผมเป็นคนอย่างนี้เลยนี่คือนี่บุคลิกผมเลยผมก็ไม่เข้าใจทำไมตอนสอนต้องเป็นคนแบบนี้ ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะฮะก็ก็ไม่เข้าใจเอาจริงเอาจริงไหมฮะผมผมไม่ได้เป็นคนอยู่ดีโวยวายเดินไปเฮ้ยเจ็ดไงวะอย่างเงี้ยมีมีไหมฮะผมไม่เคยทำอ่ะ เจเป็นยังไงครับโอ้ทานข้าวหรือยังครับพี่ขิงสวัสดีครับโอ้สวัสดีครับอาจารย์เล่สวัสดีครับสบายดีไหมโอ้คุณแม่สวัสดีครับสบายดีนะครับนี่นี่คือบุคลิกผมสอนดันเป็นพวกดุดันไปได้ผมก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันมันก็หน้าที่ใครหน้าที่มันนะครับพี่น้องก็จะมีก็ต้องมีคนแบบนี้บ้างฟังบ้างมันจะได้สมดุลนะครับฟังเพราะๆมากๆคงไม่ค่อยดีนะครับชีวิตคงขาดความยับยั้งชั่งใจหลายคนเลยนะครับจะทำบาปทำเลวนี่นะครับอาจารย์คมเอกด่าไว้ในคลิปไม่ทำก็ได้ กำลังจะเปิดดูหนังโป๊นี่นะครับอาจารย์คมเอกด่าไอ้ชั่วไอ้คนเลว ไร้จิตสำนึกปิดก็ได้วะ <laughs> มันก็ต้องมีคนแบบผมบ้างแหละพี่น้องเอเมนไหมฮะนะครับพระเจ้าก็ใช้คนละหน้าที่พี่น้องนะครับพระเจ้าจะใช้ผมสร้างชีวิตท่านบางเรื่องก็ได้นะครับ พระเจ้าอวยพร นะครับพี่น้องคนเดียวไม่สมดุลพี่น้องเรียนต้องเรียนหลายวิชาถึงจะจบเป็นนิสิตที่ดีเอเมนไหมครับ นะครับก็ต้องมีคนหลากหลายนะครับพระคัมภีร์ก็เลยบอกว่าตอนนี้ก็เป็นตัวอย่างของอปอลโลและเปาโลทำหน้าที่เหมือนกันเลยนะครับเป็นศิษยาภิบาลแต่พระเจ้าใช้คนละหน้าที่นะครับพระเจ้าอวยพรนะครับพี่น้องครับ